อ่าได้เมนูใดครับ
แกงไก่ใส่หน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มพี่น้อง
อ่า
แซ่บขนาดเบาเผ็ดเผ็ดให้กินได้นี่
มามาพี่น้องมา เอาพี่น้อง
มามาพี่น้องมากินข้าวบ่ายแล้วบ่ายสองนะคะก็จะกินข้าว
ครับมา โอเค อันนี้ไม่ใช่กระดูกไขมันพี่น้อง
หน่อไม้ส้มเฮ็ดเองนะ
อืมแม่นอยู่ เกลือเข้ม แล้วก็แก้ว
เจ้าล่างหน่อไม้ส้มบ่
ตามน้ำ
มันบ่เอาไปไหนพออยู่อยู่ แต่เจียวนะเนี่ยมันเจียวซ้ำนะพี่เห็น
อืม เอาของ อืม ใบเหมือนไทย
ไม้ดองทำเอง
อัน จอยเฮ็ดเป็นเนาะ
โอ้เป็นอะไรแม่เฮือนแม่ซ่านเป็นอะไร
อืม
มันจะเลี้ยงลูกได้บ่
อืม เมนูนี่ก็ แซ่บเนาะแกงไก่หน่อไม้ส้มเนาะ
คนอายุปานนี้เหรอเป็นไปทุกอย่างอะ อายุครึ่งคนเหรอ
อืม
คณะคนข้างหน้าสิสิได้ทำนี่บอกครึ่งคนเนาะ สามสิบหกสามสิบเจ็ดปี บวกอีกไปอีกสามสิบเจ็ดปี เจ็ดสิบกว่า
กว่า มันถึงเดือน
กับเจ็ดสิบปลายปีเลยสิมีคนมาดักตบนะก็เออกูก็บ่สู้แล้วเด้อบ่มีแห้งบ่มีกำลัง <laughs> แต่ตอนมีแห้งยังคึกอยู่ว่าซั่นจ้ะ
ข้อยหิวข้าวก็เลยกินเหมือนเปล่าๆสั้นๆเลยพี่น้องขอโทษนะครับ
ตอนนี้แห้งยังมีอยู่
แต่ว่าหิวข้าวก็เป็นแบบนี้แหละ กินสั้นๆ
อืมมันอยู่ ครับ
อืม ผ่านเพื่อน เมนูเนี่ย ได้กินหน่อไม้นำ
มาหน้าในอิ่มแล้วบ่ลูก แล้วก็เขาว่า เขาว่า ลูกเขาไปกินข้าวไม่ค่อยกินข้าว มันอยู่ลาวลูกซื้อคือกินดีแท้เพิ่นว่า
มันได้มามันเห็นคนกินหลายมันก็อยากกินน้ำ
ความหมายว่าหยังความหมายว่าข่อยขี้คร้านป้อนข้าวลูก มันอยู่ไสก็ตามมานาค่ะ ถ้าเราบ่อยากก็คือเราบ่กินอยู่ลาวเราอยากกินเราก็คือกินแม่นอยู่นี่ข่อยสิป้อนให้ถ้าบ่กินก็คือบ่กินเด็กน้อยอันนี้ค่ะ ถ้าอยากกินแล้วเขาบอกเอง กินข้าวกินนม
อืม
ถ้าบ่อยากก็คือบ่อยาก บังคับบ่ได้ คือ เอฟ ซี บอกให้ข่อยบังคับให้ลูกกินผักกินผลไม้ บังคับบ่ได้คนมันบ่กิน อืม เขาจะบังคับแบบใด บ่ได้เลยแหละ พอให้มันก็โยนทิ้ง
อืม มันจะกินกินมันเดียว
อืม
เด็กน้อยคันดีกินว่ากินต่างกันเนี่ย เบิ่งบอกออโต้นะ ลูกคนน้อยนะ ป้า แต่อีตอนมันกินเก่งมันเป็นเก่งเนาะเด็กน้อยเนาะ
เอาโต้บักบอลเบิ่งเอารถ
อืมมันกินง่วยง่วย
กินหยังก็กินได้เบิดนำผู้
อืมเขากินแซ่บ ยังนอกไปทาง อืม แล้วมันกินเก่งกว่าผู้ใหญ่ไว้
เอาโต้มันกินหยังกินได้เบิด
อืม อืมกินบันผู้ใหญ่
อืม
พอจะเอาทำบัตร
ถ้า ถ้าเด็กน้อยกินข้าวได้แบบนั้นนะบ่เปลืองนม
อืม
อืมนมก็ให้กินมั่งก็กินยามมื้อแลงเอา เด็กน้อยส่ำนั้นน่ะเปลืองแผ่นเพิด
คือน้องบอลเนี่ยมา หรือหน่อยข้างในได้กินมาม่าเกาหลีได้สองห้อง เออเงิน
เก่งกว่าข่อยกูจ้ะ
อืม สองห้องหมดเด้อเมื่อเขากินเบิ่ง
แต่ข่อยยังกินบ่ได้
อืม ลุงเพชรว่าสิหยอก คือว่าร้านที่กินเราก็เทิงเพชรเทิงกินไปแล้วเหมือนหน้าว่าที่เฮ็ดหยอกเพิ่น มันบ่แม่นซะแล้ว อืม มันกินแบบ ธรรมชาติไปเลย เพิ่มเงิน
มันครบเก้าปี วันที่เก้าเดือนเก้า บักบอลวันที่เก้าเดือนเก้า
อืมพอมาหน้าเลย อืมบังเอิญเนาะ
บอลอันครบเก้าปีมานาครบหกปีพอดี
อืม เอาไม่ยุ่งวันจำกันเลย
มาหน้าแม่ซื้อเค้กให้ก้อนหนึ่งก็พอละ
เราไม่เคยกินเก่ง ถ้านั่งรุ่งก็ไม่ค่อยกิน นั่งรุ่งก็ว่าเป็นไร อืมไม่ขอเลย อืม
เผ็ดอันนี้เนาะ
ไปดูอ่ะ
ที่ช่างกินเผ็ดแต่
อ่าครับพี่
ท้องก็คือเก่าแล้วกินเผ็ดบ่เก่งแล้ว
อืม แล้วเนื้อส่วนนี้เป็นเนื้อส่วนขามันเนาะ
มีแต่ซีนเนาะ
อืม เรียกเอาแต่เนื้อส่วนขามัน
แกงไก่บ้านเลยพี่น้อง
อืม อืม แต่พอต้องกล่องเลยวะ
มันบ่ได้ไปใส่อยู่เฮือนเบิดมื้อพี่น้อง ไปใส่ก็เบื่อละ มุกดาหารไปมาเบิดละ มุกดาหารนครพนมเออ ไปมาเบิดละ แซ่บหน่อไม้ส้มค่ะ
แต่ น้องเป็นเดียวลงไปเนาะ
อืม ไปหาเอาก็เห็น เบิดแล้วน้ำไม้ย่ามนี่เบิดแล้ว
เวลามีกบไง
มันจะทำไมไร
มันมีกบไงกบหยังมาแจกไป
อืมไว้ใส่ต้มกบต้มเขียด
เออ
ที่หาเอิกมัน
ไอ้น้ำเราจะออกปลาไปใส่พี่น้องเลย ปลาไป เอาน้องแม่เนาะ
จ้าพี่น้องไว้พ้อกันใหม่เด้อลาแล้วพี่น้อง